สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ ที่ร้านช่างขวัญเนาะก็จะให้เห็นทรงตอนตั้งแต่ที่ไม่เซ็ตทรงเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นทรงบ๊อบปลายคางนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็มีหน้าม้านิดนึงนะคะ แต่เป็นหน้าม้าที่มีรอยแสกของลูกค้านะคะเนาะเวลาที่ไม่เซ็ตนะคะอยู่ที่บ้านใส่เซรั่มนะคะ ขวดนี้เลยนะคะ 1-2 หยดในกรณีของคนที่ผมฟูนะคะ ผมเบามาก ช่างขวัญก็แนะนำให้ใส่ 2 หยดนะคะ ใครที่ผมมีน้ำหนักพอสมควร อันเนี้ยใส่บำรุงผมเนี่ยแค่ 1 หยดก็พอนะคะ ใช้จับหน้าม้าได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะเนาะ อันนี้เป็นทรงที่ยังไม่เซ็ตนะคะสำหรับบ๊อบปลายคางในวันนี้ ก็ถือว่าสวยธรรมชาติเลยใช่ไหมคะทุกคน แทบจะไม่ต้องเซ็ตเนาะแค่ใช้มือนะคะ จับๆแบบนี้นะ อันนี้คือเป่าธรรมดาเองนะคะสำหรับทรงบ๊อบในวันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวช่างขวัญก็จะหนีบเล็กน้อยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังของทรงบ๊อบที่ไม่ได้เซ็ตก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ เป็นบ๊อบความยาวเนี่ยประมาณแตะไหล่พอดีเลยนะคะ ซึ่งก็เป็น ทรงบ๊อบที่แบบว่าเวลาที่ผมบางคนที่ชอบแบนเนาะ อันนี้ในกรณีของคนที่ผมที่ชอบแบนน่ะจริงๆความยาวที่แตะไหล่ประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นแฟชั่นไปอีกแบบหนึ่งเลย เพราะว่าความยาวมันแตะไหล่ปุ๊บ ผมบางคนมันชอบแบนมันก็จะแบนๆนะคะ แต่เป็นแบบแบนที่มันดูเป็นแฟชั่นไปเลยอะค่ะทุกคน ซึ่งมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ช่างขวัญก็จะมาหนีบให้ลูกค้านิดนึงนะคะ เป็นการหนีบเล็กน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้ผมของนางแบบเนี่ยหนีบกับไม่หนีบก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะเนาะ เราก็ให้นางแบบเนี่ยเห็นนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่หนีบนะคะ แล้วก็ให้เห็นตอนที่หนีบเสร็จเนี่ยว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าผมนางแบบเนี่ย ก็ถือว่าปลายงุ้มสวยดีนะคะ อันนี้หนีบเสร็จแล้วเห็นไหมคะทุกคน เพียงแต่ว่าเวลาหนีบเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมีน้ำหนักแล้วก็ขึ้นเงานะคะ หนีบเสร็จแล้วแล้วก็มาใส่เซรั่มอีก1หยดนะคะ เพื่อช่วยล็อกทรง แล้วก็ช่วยบำรุงผมที่โดนความร้อนไปนั่นเองนะคะ ผู้ง่ายใส่ก่อนหนีบกับหลังหนีบช่วยป้องกันความร้อน แล้วก็ช่วยให้ผมนุ่ม ช่วยให้เซ็ตทรงง่ายทำให้เราเนี่ยหนีบผมง่ายนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนเนาะที่เซ็ตผมเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ไม่รู้จะใส่ตัวอะไรป้องกันความร้อนนะคะ ช่างขวัญก็แนะนำเป็นเซรั่มขวดสีม่วงขวดนี้เลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนางแบบคนสวยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับบ๊อบทรงนี้นะคะ ความยาวแตะไหล่นะคะทุกคน ในส่วนของด้านหน้าความยาวปลายคาง แล้วก็สไลด์หน้ามานิดนึงนะคะ สาวๆคนไหนเนาะ ที่ชอบผมสั้นนะคะทรงบ๊อบเนี่ยถือเป็นทรงยอดนิยมของสาวๆผมสั้นใครตัดก็หน้าเด็กนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจเซรั่มก็สามารถทักแชทมาหาช่างขวัญได้เลยขวดละแค่100 บาทเองนะคะขวดหนึ่งถ้าทรงผมเท่านางแบบของเราเนี่ยใช้ได้เกือบๆ2 เดือนเลยนะคะ ใส่วันละ1หยดเอง ใครที่ผมเบาฟูมากๆผมเบาไม่มีน้ำหนักเลยอันเนี้ยช่างขวัญแนะนำให้ใส่2หยดได้เลยนะคะส่วนใครที่เซ็ตผมก็อย่าลืมใส่ก่อนเซ็ตแล้วก็หลังเซ็ตแค่นั้นเองนะ น่ารักมากๆนะคะขออนุญาตถ่ายรูปนางแบบแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ด้านข้างก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะซึ่งเวลาเหน็บหูก็น่ารักนะคะทรงนี้ วันนี้ช่างขวัญก็ต้องขอขอบคุณนางแบบคนสวยเนาะที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วยขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ช่างขวัญด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ น่ารักเนาะ ทรงบ๊อบเนี่ยใครตัดก็ดูน่ารักนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าอยากให้ทรงสวยเป๊ะเนี่ยก็คือเซ็ตนิดนึงแค่นั้นเองนะ ถ้าช่างเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้วเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเซ็ตทรงได้เองแบบง่ายๆที่บ้านนะคะนี่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองและที่สำคัญก็ไม่ต้องกลัวผมแห้งผมเสียถ้าเราใส่ตัวป้องกันความร้อนเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าหนีบผมบ่อยๆผมแห้งแน่นอนนะคะถ้าเราไม่มีการบำรุงนะส่วนใครที่ทำสีก็สามารถหมักด้วยทรีทเมนต์เคราตินสปาได้นะคะซองละแค่20 บาทเองนะคะทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ20 บาทเองผมนุ่มนะคะใช้แล้วผมมีน้ำหนักผมนุ่มมากเลยช่างขวัญลองมาแล้วแล้วก็การันตีด้วยตัวเองเลยนะคะ ของถูกและดีนะคะมีที่นี่เลยนะคะ น่ารักเนาะ เห็นแล้วอยากจะตัดผมสั้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะทุกคน ถ้าช่างขวัญอวบๆกว่านี้ช่างขวัญจะตัดผมสั้นนะคะทุกคน <laughs> โอเคคลิปนี้ช่างขวัญก็ ถ่ายไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณนะคะ